เอาละฮะนี่พอนั้นแล้วละแต่เบาซ้ำนั้นสาก่อนเด้อละนายบันละย้ายคำก่อนพอตอละเติมตามเหลืองสิเดินหอก่อไปรอละฟังบันไม่เดินหอก่อไปรอฟังบันไม่แล้วนั่นเดือสัตว์ไทยผีนากะฟังบันบันเดินละกะเบาซ้ำนั้นของปลาไพนาลานั่นเดียวสัตถาคนฟังนางเอื้องขะเนืองล้นคนมาฟังลำขาผมเมฆาสีอ่องทาเชิญเด้อญาติพี่นำก็มาจ่องนางฟังห่างนั่นเดียวมันหวังยาหลังให้ฟอละมันนำกันเชื่อมนั่นเด้อสัมพันธ์ไม่ตีพี่น้องเฮามาฟอนตอนเดินพอละในฟ้าลำกะสิเดินว่าดองว่าดันปางพังนันนานันนาวาดาวาดาพามนันนาผู้นันละนานันนาพาปอกพี่น้องแม่นเดินดาวเดินดันฟ้าไฟละกะเบาแล้วได้ไปหาเทวชมดง เอาละฮะนี่พอนั้นแล้วแต่เบาซ้ำนั้นเขาป่าว่าชมดงลงละไปดงทำลาละเกียรตำเพื่อนอฟังน้ำเขียวไปหาเที่ยวชมดาวไปชมเสาแถวพุ่นเกตบละวังมีมีรีสอร์ทนอแม่นเด็กความร้อนนั่นหนึ่งคืนกันพ่อตื่นเศร้าจังเดินเข้าสู่ดงไปชมฟันอยู่ส่งดงปะปนาไพมันอยู่ไกลเล็บตาก็สิไปถึงได้เดียวเดินพอละในคนเฮานั่นละแต่ละพันดงป่าอุทยานที่ทางการเพิ่นสั่งวันอนุรักษ์เพิ่นแต่ก็เหลือหน่อยกว่าเดิมกันส่วนป่าดงนี่ต้องการปลูกเพื่อบ่นอละพอคงดิมเพราะมีคนบุงลุงที่สงวนฟันมางทางป่าดงจนเพิ่นปลูกให้ละลีสอนอยู่ถึงเขาห่มเขาโมนั่นละพระลางโลกล้านเฮ็ดเป็นที่เดินสร้างบ้านทั้งที่สบกฮักนั่นแล้วละตะนอเมืองไทยป่าดงสิแปนเกียงสวนที่ยังเหลือหน่อยบ่เลยเว้นเขาใหญ่ยอนนานนานานนาวานาวานายอนนันนาพุนละนานานาย้อนคนไทยหรือพวกนายทุนเข้าขอบขอเด้อมันพื้นที่ป่าไม่กะบ่ยังหากคนไทยเด้อมันบ่ยังทางพันดงป่าหงละบ่มีดงเด็กแม่แถวประชมเดินดาวบ่คือเข้าหลังผุนเป็นดงพงป่าสักกูนาเด้อมันทำห้องตนเต็มบ่ไหลกันแม่ขนอกจากนั้นนอกจากนักกะทิ้งป่ามันไหลเสือโค้งไล่เสือดาวมูลิงแก้มลัวกะนี้วอนหาสู่พัวแพงว่าปวดปวดแต่สมัยสมัยในหามีหน่อยที่เหลือสีนานวนมวนไว้ซ้ำนี่มาแคนเอ้ย